สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผม ผมก็มาพบตามสัญญาว่าจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆนะครับผมหุ่นแปลกๆ หรือว่าอะไรที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับของเล่นนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผม คลิปนี้ก็มาดูหุ่นประกอบนะครับ ประกอบเป็นแบบว่า puzzle นะครับผมก็เป็นพวกกระดาษตัวต่อหรือว่าแต่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นโฟมนะครับผมเป็นโฟมหนาๆเพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับผมเนี่ยได้ดูลิงนะครับโอ้โหสนุกมากเลย ดิ้นได้ปั๊บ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 ก็เลยชอบมันเป็นโฟมนะครับผมนะนี่ก็เป็นโฟมบางๆนะครับ สามารถที่จะเอามาประกอบเหมือนตัวนี้ได้ แต่ว่าค่อนข้างยากกว่าเจ้าลิงหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นหุ่นยนต์นะครับผมอันนี้หุ่นยนต์จริงๆนะครับผมก็จะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมแล้วว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้เลยครับผมนะฮะถ้าอย่างไรก็ดีนะครับถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับผมครั้งนี้นะครับผมก็ไปซื้อหามาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับเห็นว่าจิ๊กซอว์ สาม ดี จริงๆแล้วมันก็น่าน่าจะเป็นจิ๊กซอว์นะแต่จิ๊กซอว์มันต้องหามาประกอบมาต่อจะงงนงหน่อยฮะบางคนก็เขียนว่าเป็น puzzle ก็เป็นหุ่นประกอบนะครับดูหน้าปกนะครับเขียนว่า Super Super Puzzle นะครับรุ่น เอ็กซ์ วาย ห้าศูนย์สาม นะครับผม นี่ตรงนี้เขาจะเขียนว่า no tools นะครับผมก็คือไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเลยครับ easy เอ่อ to assemble to assemble ก็คือว่ามันมันง่ายต่อการที่จะมาประกอบรวบรวมกันโหเขาบอกง่ายนะแต่ผมดูดูแล้วก็ท่าทางจะไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่แต่ยากกว่าลิงแน่นอนนะครับผมฮะแล้วก็เขียนว่านะครับ education นะครับผมนะครับ education นะครับก็เป็นเกี่ยวกับเอ่อ การศึกษาหรือสิ่งที่ให้ความรู้นั่นเองครับ การที่ว่าเรานำมาประกอบเป็นขั้นเป็นตอนนี้ก็ได้ครับเรียนรู้นะครับ Guest Decoration Item นะครับโอ้โหก็เป็นสุดยอดของประดับตกแต่งเลยนะครับผมเป็นสุดยอดของประดับตกแต่งก็จะเป็นหุ่นอย่างนี้นะตรงนี้ก็เขียนว่าข้อควรระวังนะครับเออก็แบบนี้นะครับเออนะฮะแล้วก็มีเหมาะสำหรับเด็กอายุสามขวบขึ้นไปนะครับอย่างนี้เอ่อ dis difficulty นะครับ difficulty นะครับแปลว่าเออระดับความยากนั่นเองโอ้โหเนี่ยถึงสี่ดาวนะครับก็ท่าทางจะยากพอสมควรนะครับตรงนี้เขียนว่า four sheet ก็มีสี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวนี้เขียนว่า easy to make ไอ้ตรงนี้บอก easy ตรงนี้บอกว่ายากโอ้ก็ยากตั้งสี่ดาวโอ้โหแต่ว่าเด็กสามขวบดูท่าทางจะประกอบไม่ได้นะครับ made in China แน่นอนนะครับผมอันนี้ made in Thailand อันนี้ made in China ก็เลยว่าหาของเล่นเกี่ยวกับการศึกษาลองมาเล่นมาดูมาเออสนุกสนุกกันครับผมยี่สิบ บาทเองนะครับยี่สิบ บาทนะฮะไปซื้อที่ร้านทุกอย่างยี่สิบมานะครับตัวนี้เก้าสิบเก้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นแบบไหนยังไงครับผมนี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหลังไม่มีเลยนะครับก็ตัดแพ็คออกมาเลยนะครับ ตัดแพ็คมาเลย ท่าทางเขาติดมาดีมากๆเลยนะครับผม ฮะ ตัดยังไงดีเอ่ย กลัวตัดไม่เข้าหากรีดอย่างนี้ดีกว่าครับนี่อย่างนี้ง่ายๆแล้วก็ฉีก นี่ฮะฉีกมาเลย เอาแล้วครับผมมาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมอันนี้ก็เป็นรูป นะไม่มีคู่มือการประกอบเนี่ยนะครับผมผมว่าโหมันก็ต้องยากซับซ้อนนะเด้อครับนี่มีแผ่นหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่สี่แผ่นนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะฮะเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมีแค่นี้เองนะครับผมอ่านะฮะก็จะเป็นแค่นี้นะครับสี่แผ่นนะฮะข้างหลังก็จะเป็น รูปที่ว่าสามารถที่จะเออเหมือนเหมือนกันแล้วมาประกอบอ้อเขาจะมี number นะครับผมเป็นหมายเลขให้เราประกอบตามหมายเลขสมมติว่าตรงนี้ห้าสิบเก้าก็ไปเสียบที่เลขห้าสิบเก้าเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องหาผมว่าเด็กสามขวบเล่นไม่ได้แล้วครับงงนะผมดูดูมันยากนะครับผมนะยากยากเพราะว่าจะหาห้าสิบเก้าดูแล้วก็ไปประกอบตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับเอออยู่ไหนเอ่ยนะฮะเขาจะมีอยู่ตรงเนี้ยหาไม่เจอนะฮะก็ต้องค่อยๆหาค่อยๆประกอบนะครับห้าสิบเก้านะฮะก็ต้องไปประกอบห้าสิบเก้าไม่ยี่สิบห้าก็ประกอบกับเลขยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดก็ประกอบกับเลขยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับผมก็ประกอบกันไปเรื่อยนะครับก็มีทั้งหมดสี่แผ่นแบบนี้เองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเออเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าแกะแกะออกมาก็จะประกอบแบบไหนยังไงนะครับผมเนี่ยแต่เพราะว่าหุ่นนี่เป็นหุ่นอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ดูเท่มากๆเลยนะครับผม มามาแกะกันเล่นต่อดีกว่านะครับผมเพราะว่าก็จะเป็นแผงแบบนี้นะครับผมการแกะก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมให้ลองแกะให้ดูสักชิ้นนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี้ก็จะมีเบอร์อยู่ข้างหลังนะครับผมแล้วก็ดันเข้าไปเงี้ยดันข้างหน้าข้างหลังก็ได้นะดันมามาปุ๊บออกมาเป็นแบบนี้เองฮะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรทั้งสิ้นนะครับผมตรงนี้เราก็เจาะออกนะครับผมเนี่ยเจาะออกไปแบบนี้เองฮะเอามีดงอแงะก็ได้ครับผมเนี่ยฮะก็เจาะออกไปแบบนี้นะครับก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้ฮะแค่นี้เองง่ายๆครับผมแล้วก็แกะออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็หามาประกอบกันเช่นเช่นเออเบอร์สิบกับเบอร์สิบเอ็ดนะครับผมเราก็ดูตามหมายเลขอย่างเงี้ยครับผมเราก็หาหมายเลขสิบกับสิบเอ็ดให้เจออย่างเงี้ยฮะแล้วก็มาประกอบกันนะครับผมอ่ะอย่างนี้เองนะนี่นี่สิบกับสิบเอ็ดใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็แกะออกมาอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะสิบกับสิบเอ็ดปั๊บเราก็ใส่เข้าไปอันนี้เลขสิบเอ็ดนะเราก็ใส่ตามเลขสิบเอ็ดไปปุ๊บแบบนี้ นะครับผมปุ๊บนะฮะเลขสิบก็ใส่ตามแบบนี้ไปปุ๊บ แบบนี้ครับเนี่ยการประกอบก็ง่ายๆแค่นี้ฮะก็จบนะครับผมนี่ง่ายง่ายมากเลยอ่ะเดี๋ยวก็ประกอบกันให้หมดหมดเลยดีกว่านะครับผม เป็นแบบไหนยังไงเอ่ยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะได้หุ่นเท่ๆมาหนึ่งตัวนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับสูงมากเลยครับผมนะฮะวัดความสูงให้ดูนะครับผมสูงอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดเซนเลยนะครับผมเนี่ยสามสิบแปดเซนเลยนะครับผมโอ้โหความกว้างเขานะครับความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบเซนเลยนะครับผมสูงจริงๆครับผมเนี่ยสามสิบแปดเซนคุ้มค่ามากเลยครับยี่สิบบาทโอ้โหประกอบนี่ก็สนุกดีครับผมให้ดูใกล้ๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับหน้าตาหล่อเท่มากเลยงานนี่ตรงปกดีครับผมแน่นอนนะเหมือนปกเป๊ะนะฮะอย่างนี้ก็เลยว่าเออสบายใจนะครับของเล่นยี่สิบบาทเราก็สามารถที่จะเอามาเล่นแบบดีๆได้ง่ายๆนะครับผมเนี่ยสวยจริงๆเลยครับผมการพิมพ์อะไรก็หน้าตาเขาก็ดีนะครับหล่อเท่มากเลยนะครับการประกอบก็ยุ่งยากนะครับผมผมว่าเด็กสามขวบสี่ขวบห้าขวบนี่เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่า มันไม่มีคู่มือด้วยนะครับผมมันต้องอาศัยการเออแบบว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำนะเรียนรู้ไปนะครับมันมีประกอบข้างในตัวอย่างตรงนี้ด้วยนะครับข้างในข้างในด้านในนะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเออจะ ให้ประกอบชั้นไหนก่อนนะครับผมแบบว่ามันจะเป็นชั้นๆชั้นๆนะค่อยๆค่อยๆเสียบไปนะครับผมอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะครับเนี่ยก็ถอดมาแล้วก็เสียบแบบนี้นะครับผมอันนี้ไม่ได้ใช้กาวนะครับก็เล่นง่ายๆครับผมนะฮะเนี่ยแหละครับของเล่นนะฮะเด็กๆนะครับผมแต่ว่าผู้ใหญ่ต้องทำดีกว่านะครับผมเพราะเด็กเล่นไม่ได้แน่นอนเลยครับผมยี่สิบบาทคุ้มมากเลยนะครับผมก็เป็นเป็นโฟมนะครับผมเป็นโฟมแบบนี้นะครับผมเป็นโฟมนะครับเป็นโฟมบางๆนะครับแต่ว่าสวยมากเลยนะครับสามารถจะแยกร่างได้นะฮะเล่นแค่นี้ก็ได้ง่ายๆนะครับผมเนี่ยประกอบก็ ซับซ้อนนิดหนึ่งครับผมว่าเด็กอายุสักสิบสิบขวบสิบห้าขวบขึ้นไปน่าจะเล่นได้นะครับผมเนี่ยสวยดีครับผมมือนี่ก็ขยับได้นิดหน่อยตรงนี้แขนเขาก็ดัดได้นิดนึงนะครับผมเนี่ยโยกไปงี้นะครับผมส่วนขานี่ไม่มีอะไรครับแค่แค่เสียบไปแค่นี้นะครับผมเนี่ยฮะปุ๊บแค่นี้ก็เสร็จนะครับเราก็แยกได้นะครับผมเนี่ยฮะ เออกระดาษค่อนข้างดีแข็งแรงนะครับผมก็เสียบเข้าไปแค่นี้ปุ๊บก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแค่นี้เองเท่มากๆนะฮะยี่สิบบาทคุ้มค่านะครับผมอ่าแล้วครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เนื่องจากเขาตัวเขาใหญ่จัดท่าทางยากนิดนึงนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนะครับ หุ่นแปลกๆนำมารีวิวท่านได้ชมเช่นเคยนะครับอ่ะเปรียบเทียบกับออปติมัสไพรม์ดูฮะใหญ่จริงๆครับผม เนี่ยฮะต่างกันลิบลับเลยครับผมสูงใหญ่เท่มากนะครับผมนี่ฮะเนี่ยอันนี้ออปติมัสไพรม์ฮะยังไม่ได้ครึ่งนึงเลยครับผมตัวเล็กนิดเดียวนะฮะก็จะเป็นแบบนี้เองนะฮะอืมเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมนี่โอ้โหหล่อเท่เป็นคนละแบบเอ้าลิงทำงานหน่อยครับลิงเดินหน่อยครับลิงก็ เล่นได้เป็นของเล่นโฟมนะครับผมปึ๊บหมุนจุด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  ปึ๊บนะจุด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 อย่างเงี้ยฮะนี่ครับผมก็เล่นเล่นได้สนุกสนุกนะครับผมน่าอย่างนี้นะครับอ่าฮะ อ่าครับผม คลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนะครับผมนำมารีวิวท่านได้ชมเช่นเคยนะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามมานะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปกันนะครับผมนี่แหละครับของเล่นเพื่อการศึกษาก็เล่นสนุกๆแบบนี้นะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผม แถมท้ายคลิปสักนิดนะครับผมเพราะว่าโอ้โหยิ่งดูก็ยิ่งสวยนะฮะโอ้ประกอบก็ยุ่งยากนิดนึงครับแต่ว่าพอประกอบเสร็จแล้ว ภูมิใจในผลงานหล่อเท่มากๆเลยครับผมของเล่นตัวละยี่สิบบาทแค่นี้นะฮะแต่ว่าทำให้เรามีความสุขในการเล่นนะฮะแบบนี้นะครับผมท่านใดอยากจะหาเออมาเล่นนะครับแนะนำเลยครับผมโอ้โหประกอบเล่นสนุกมากเลยนะฮะก็จะแบบอย่างนี้นะครับสวยจริงๆเลยครับผมหล่อเท่นะฮะตัวละยี่สิบบาทจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับผมอ่าร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับผมผมก็นำมาประกอบรีวิวให้ดูแล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบไหนยังไงครับแต่แนะนำเลยครับผมหามาเล่นเลยครับคุ้มค่ายี่สิบบาทเองครับผมเอาละครับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมเอาละครับผมขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผม สวัสดีครับ